ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ หัวใจเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่สำคัญมากๆ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหัวใจแข็งแรงดี หรือกำลังอ่อนแรง พบอาจารย์ให้ความรู้กันค่ะ อาจารย์คะอยากรู้ว่าถ้าหัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงดีอยู่แล้ว หรือว่าหัวใจเราอ่อนแอเนี่ยมันจะมีวิธีสังเกตตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ค่ะปกติหัวใจทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าหัวใจที่เราทำงานเริ่มผิดปกติเนี่ยก็อาจจะมีอาการได้หลายอย่างอาทิเช่นเหนื่อยง่ายเวลาออกแรงนะคะอาจารย์หรืออาจจะมีอาการแน่นหน้าอกนะคะเจ็บหน้าอกนะคะเป็นการใจสั่นนะคะเป็นลมวูบหมดสติอาการต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอาการของโรคหัวใจได้หมดเลยค่ะ
แล้วถ้ามีอาการเหล่านี้ค่ะอาจารย์มาพบแพทย์เนี่ยแพทย์จะตรวจวินิจฉัยอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะโดยทั่วไปแพทย์ก็จะทำการซักประวัติตรวจร่างกายนะคะแล้วก็ทำการตรวจสืบค้นเพิ่มเติมนะคะอาทิเช่นตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะวิ่งสายพานหรือเรียกว่า EST นะคะทำ Echocardiogram หรือว่าทำการตรวจ CT MRI หรือว่าทำการสวนหัวใจแล้วแต่โรคที่สงสัยค่ะอาจารย์
ค่ะแล้วถ้าอย่างนี้ค่ะอาจารย์เราอยากจะให้หัวใจเราเนี่ยแข็งแรงเราจะมีวิธีป้องกันหรือว่าดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ค่ะโดยทั่วไปเรามีหลักง่ายๆนะคะเรียกว่า4อนะคะอแรกเนี่ยก็คืออาหารรับประทานอาหารที่ปรุงสดใหม่นะคะหลีกเลี่ยงอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปหรือเรียกว่า processed food นะคะแล้วก็รับประทานผักผลไม้ให้เพียงพออที่2ก็คือออกกำลังกายนะคะเราแนะนำให้ออกกำลังกายนะคะระดับ
ค่ะ
moderate intensity หรือหนักปานกลางนะคะ
อืม
150 ถึง 300 นาทีต่อสัปดาห์นะคะคำถามที่คนส่วนใหญ่จะถามว่า moderate intensity ปานกลางแปลว่าอะไรโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าสามารถร้องเพลงได้อันนี้เบาไปนะคะหรือถ้าพูดได้1คำแล้วหอบพูดได้1คำแล้วหอบเนี่ยอาจจะหนักเกินไปโดยทั่วไปก็แนะนำให้พูดได้เป็นประโยคสั้นๆแล้วเหนื่อยพูดต่อไม่ไหวอันนี้กำลังดีค่ะ
ใช่ค่ะ อา อา
อที่ 3นะคะก็คืออารมณ์นะคะแนะนำให้ทำอารมณ์ให้แจ่มใสนะคะลดความเครียดนะคะแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอนะคะส่วนอสุดท้ายก็คือเรื่องของอากาศนะคะปัจจุบันเนี่ยเรามีข้อมูลนะคะว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยสัมพันธ์กับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะหรือเรียกว่าโรค
ค่ะ
NCD ได้นะคะโรคหัวใจก็เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นพยายามอยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์ก็จะช่วยป้องกันได้
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์สำหรับความรู้ดีๆวันนี้มากเลยนะคะอย่าลืมหลักการ4อนะคะชวนกันไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหัวใจที่แข็งแรงพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สแกน QR Code ร่วมตอบแบบสอบถามเพื่อให้เราเข้าถึงโรคเข้าถึงสุขภาพ ชีวิตดีไปด้วยกัน
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน